มันมีปัญหาของการนอกใจซึ่งจิ๊บรับเคสอยู่ทุกวันนะแล้วมันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ คนเราเนี่ยมันไม่คุยกันนะ you เราอะ close conversation คือไม่ใช่ปากพูดกัน แต่เราดันไป open relationship โดยการนอกใจ ลองเปลี่ยนใหม่ดีไหมถ้าสมมุติเราตัดสินใจและเราเลือกและเราตั้งใจว่าเราจะรักคนที่อยู่กับเรา รักในระดับที่เราสามารถเปิดใจพูดเรื่องอะไรก็ได้อะขอให้ที่บ้านมันเป็นที่ระบาย ขอให้ที่บ้านมันเป็นที่เปิดความรู้สึกออกไปสู่กันและกัน you เชื่อไหมที่บ้านแม่งจะเป็นบ้านที่มีความสุขมาก แต่หากในบ้านเราจะต้องปรุงแต่งคำพูด เราจะต้องวางแผน เราจะต้องแกล้งดูซิว่าเราเนี่ยมีความสุขมากแค่ไหนในขณะอยู่กับเขา โดยที่เราไปหาความสุขข้างนอกบ้านโดยการลับหลัง มันจะไปรอดได้ยังไงวะ you เปิดใจหน่อยอ่ะคุณมีอะไรคุณพูด ยังไงเราก็รักคุณอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตามไม่ว่าตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้ว 3 ปีแล้ว เราก็ยังรักคุณอยู่ พูดมาเลย ผู้หญิงคนนั้นสวยเหรอเหรอคุณชอบเออสไตล์นั้นดีนะ ฉันก็ชอบเพื่อน you เหมือนกัน <laughs> ให้ conversation มันเป็นเรื่องที่แบบมันเปิดใจกันได้ฮะ อย่า pretend ต่อกันนะวันนี้จิ๊บให้คำปรึกษาผู้หญิงคนหนึ่งเขาพยายามจะทำเป็นผู้หญิงเป็นคุณแม่ที่มีความสุขต่อหน้าลูก you คิดว่าลูก you ไม่รู้จริงๆเหรอวะ เด็กอะสามารถเข้าใจความรู้สึกได้ดีกว่าผู้ใหญ่ เพราะเขาทะลุกำแพงของภาษาไป แปลว่าถ้า you จะเลือกเป็นแม่ที่ดี เป็นพ่อที่ดี เป็นคนที่มีคุณภาพ you ต้องเป็นทองไม่ใช่ทองชุบ สร้างทองจากข้างใน ตั้งใจในทุกๆวันว่ากูจะเป็นคนแบบนี้แล้ว you มาดูซิว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน พอ get ปะ?